กันพวก
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก้าวเจริญกิจ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม จะพามาดูห้องอบพ่นสี ระบบอินฟราเรดขนาดพิเศษ ในนามบริษัท คิว วาย Intertrade Thailand จำกัด แบรนด์ เอส ที Strong เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้า เครื่องมือซ่อมรถยนต์ครบวงจร ภายใต้ชื่อแบรนด์ เอส ที Strong นะคะ นี่จะเป็นตู้ control ของห้องอบพ่นสีของเรานะคะ เราจะมาแนะนำว่าปุ่มต่างๆของแต่ละปุ่มใช้งานอย่างไรบ้างคะ เราจะให้ช่างนุกมาแนะนำวิธีการใช้งานของปุ่มแต่ละปุ่มกันนะคะ เชิญช่างนุกเลยค่ะ
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ ตัวตู้ control นะครับ ก็จะมีปุ่ม ตัวฮีเตอร์แล้วก็ power หลักนะครับ เป็นปุ่มนี้ เราก็บิดลูกกุญแจนะครับ ไฟสัญญาณ power นะครับ เริ่มทำงาน ระบบก็จะพร้อมการทำงานนะครับ แต่ละปุ่มก็จะควบคุมด้วยระบบ touch screen นะครับ ก็เอามือแตะที่ปุ่มได้เลย
ค่ะ
ง่ายมาก
ง่ายมากเลย
ใช่ เวลาเราจะเปิดไฟแสงสว่างก็กดปุ่ม
ค่ะ
นะครับ เวลาจะปิดกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ด้านบนนะครับ จะเป็นตัวแสดงถึงอุณหภูมิภายในห้องนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวแสดงถึงเวลาในการที่เราจะทำการอบนะแต่นี้เราอยู่โหมดอบนะ มันจะกระพริบอย่างนี้ ถ้าเราอยู่โหมดพ่น มันจะกระพริบแบบนี้ จะสังเกตว่าเครื่องยังไม่ทำงานนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเรากด confirm อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ เสียงเริ่มทำงานแล้วค่ะ
ใช่ เสียงเริ่มทำงานแล้วครับผม เราหยุดในการพ่นก็กด stop ที่ปุ่มเดิมนะครับผม
อ๋อ
ของเรามีทั้งระบบ พ่นแล้วก็ระบบพ่นอบนะครับ
ค่ะ
ก็คือเพิ่มอุณหภูมิระหว่างที่เราทำการพ่นด้วย
ค่ะ
นะ ก็ที่ปุ่มตัวนี้นะครับ อ่า จะมีอุณหภูมิตั้งไว้นะครับ ยี่สิบห้า องศา ถ้าคืออุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาปุ๊บ ระบบจะทำการเพิ่มอุณหภูมิให้ โดยใช้อินฟราเรดตัวนี้นะครับ เราก็จะเปิดไว้ปึ๊บ อ่า เราลองเปิดพ่นอบดูครับ อ่ะ
ตรงนี้
ในกรณีที่อุณหภูมิห้องมันสูงกว่านะ
อ่าค่ะ
มันก็จะไม่ทำการอบนะครับแต่ในกรณีที่อุณหภูมิห้องมันต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะเพิ่มอุณหภูมิระหว่างการพ่นให้
อืมค่ะ
ก็คือใช้งานลูกค้าได้ใช้งานแบบ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะในการพ่นนะครับผม
อืม
กดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการปิดนะครับ
ค่ะ
ปุ่มถัดไปนะครับเป็นปุ่มอบนะครับ
อืม
เวลาปุ่มอบเนี่ยเราต้องปิดไฟก่อนนะแล้วถึงค่อยกดปุ่มอบ
ค่ะ
กดอีกครั้งเพื่อยืนยัน อ๋ออีกนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อบชิ้นงานไม่ใหญ่มากไม่ใช่ห้องเอ่อพ่นอบสำหรับรถหนึ่งคันอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราสามารถเลือกฟังก์ชันได้
ลดได้
ให้ใช้เฉพาะ
อ๋อ
ตัวฮีเตอร์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่หรือตัวที่ห้าเลือกได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะ อย่างตอนนี้เดี๋ยวผมจะ test ที่ตัวที่สามนะครับเปิดนะ แล้วกด อบหนึ่งครั้งเพื่อ confirm อ่าสังเกตว่าข้างในตู้ก็จะ มีไฟขึ้นนะแล้วผมจะเปิดตัวตัดถัดไปนะครับ
อืม
เปิดทั้งหมดเลยทั้งห้องเลย
อ่อนหมดเลยค่ะ
นี่ข้างในก็จะ ร้อนเลยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับผม
อื ม
พออุณหภูมิเพิ่มขึ้นจนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ตอนนี้ห้องโดยปกติจะตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาครับ
อืมค่ะ
พี่เอ๋
ค่ะ
ก็ถึงเวลาที่กำหนดมันก็จะตัดถึงอุณหภูมิที่กำหนดก็จะตัดเหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
ก็ ระบบ controller ของเราก็จะใช้งานได้อย่าง ไร้ที่ตินะครับผมใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็ทีมช่างเราก็จะได้ทำงานได้อย่าง
ได้ได้
สบายใจนะครับปล่อยให้หน้าที่เครื่องมือของเรา
อืมได้ค่ะ
จัดการให้
ค่ะ
นะ โอเคสุดท้ายปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม emergency switch นะครับในกรณีที่เรายกเลิกหรือเราอยากจะหยุดการใช้งานนะกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ปุ่มอะไร ตึ๊บไฟดับ
ไฟดับเลยทั้งห้องครับ
อ๋อค่ะ
safety ปลอดภัยนะ โอเคพี่เอ๋สำหรับปุ่มสุดท้ายนะครับที่แนะนำเป็นปุ่มไฟแสงสว่างภายในห้องนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
กดปุ่มเดียวติดเลยทั้งห้องครับ
ค่ะ จะมีไฟโชว์ตรงนี้นะคะช่างนุก
ใช่ถูกต้อง
อ่า ค่ะ
ทุกอย่างนะจะมีสัญลักษณ์โชว์เลยอย่างเวลาเราอบเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์โชว์เหมือนกันนะ
ค่ะ ไฟดับไฟเปิด
กดปุ๊บนะสัญลักษณ์อบโชว์เปิดกี่ตัวปึ๊บปึ๊บเลือกได้นะครับในกรณีที่เราพ่นจะมีสัญลักษณ์โชว์เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นี่กดอีกทีนึงนะ
สัญลักษณ์ไฟขึ้น
ตัวลมเปิดออกตัวเป่าออกอ่า นี่เลย
ค่ะ
ครับผม กดซ้ำอีกครั้งเพื่อปิด
อืมค่ะ
มาถึงจุดนี้แล้วพี่เอ๋มีคำถามอะไรถามไหมครับ
ค่ะ อยากทราบว่าเราใช้เวลาประมาณอบประมาณกี่นาทีคะในชิ้นงานชิ้นหนึ่ง
โอเค
ค่ะ
โดยปกตินะครับถ้าเป็นรถทั้งคันเนี่ย
อืมค่ะ
เราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่แลกเกอร์หรือผู้ผลิตสีกำหนดนะครับแต่โดยปกติจะอยู่
อืมค่ะ
rate นี้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบนาที
ยี่สิบสามสิบนาทีค่ะแล้วหลังจากที่อบระยะเวลาได้แล้วเรา
ครับ
ต้องทำการยังไงต่อไปคะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
หลังจาก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราทิ้งให้ตัวอุณหภูมิของเวลาเราพ่นนะครับลดลงนิดนึงนะครับใช้เวลาประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบ นาที
อืมค่ะ
ก็สามารถเปิด ตู้ออกมาดันรถเข็นรถหรือจะ ขับออกไปจากตู้ก็ได้เลยครับผม
โอเคได้
ตรงจังหวะนี้ก็คือ รวมๆแล้วเราใช้เวลาประมาณไม่เกินชั่วโมง สำหรับในการอบนะ
อืม
ก็ตีไว้ประมาณสัก สี่สิบห้านาทีนะครับก็
โอเคได้ค่ะ
ในการอบแล้วก็
อืม
นำรถออกจากตู้
อืมค่ะ
นะครับผม
ใช้เวลาไม่นานนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของทางบริษัทเรา คิว วาย Intertrade Thailand จำกัดนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางของเรานะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม ห้า ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หรือเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เก้า นะคะ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 ห้า นะคะ เบอร์มือถือสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ เป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที เอส ที อาร์ โอ เอ็น จี ดอท คอม นะคะ หรือเป็นช่องทาง Facebook เอส ที เอส ที อาร์ โอ เอ็น จี ที เอส นะคะ แล้วก็มีช่องทางของ YouTube ด้วยพิมพ์ว่า เอส ที เหมือนกันค่ะ มีช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งจะเป็น แอดไลน์ ไลน์ Official นะคะ สามารถทักเข้ามาได้ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กันพวก